ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะเตวิสะสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิขเวสังวัชระ สาสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาโรเสนะทุสีกายนมาสัสสะ ว่าไง ติงสติมังทินังวารวเสนะปนะระวิวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันลเขตภา ติ สุภนมัสสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วด้วย 2,523 พรรษา พระตยุบันสมัยพฤศจิกายนมาศสุรทินที่30วันอาทิตย์วันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัน ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในมรณานุสติคาถาเพื่อเป็นเครื่องสวดสงองคศรัทธาบารมี ที่บรรดาตนิสราธานะบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันพระแรม8 ค่ำเดือน 12วันนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ จึงได้พากันปฏิบัติตามความดีตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ วาระแรกที่บรรดาท่านพุทธบริษัทเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนา ก็ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการ ได้ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการวรามิตรต่างๆอันนี้แสดงเห็นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีความเลื่อมใสในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นอันดี ตอนต่อมาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายนี้ตั้งใจสมาทานศีล แล้วก็ตั้งใจถวายทานเป็นสังฆทานแด่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ในขั้นสุดท้ายก็ตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อจะกล่าวโดยอานิสงส์ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นมหาอานิสงส์ จะกล่าวพรรณนาอานิสงส์ให้จบสิ้นภายใน3 เดือนย่อมไม่จบรวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ปฏิบัติในบุญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำได้ครบถ้วน นั่นก็คือหนึ่งทานามัยบุญสำเร็จในการบริจาคทานท่านทำแล้ว สองศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีลท่านทำแล้วสามภาวนามัย การทำจิตใจผ่องใสจากกิเลสคือการสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาท่านทำแล้ว ต่อมาก็การเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ย่อมมีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท รวมความว่าการกระทำในวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเรื่องของการกระทำความดี แต่ว่าการทำความดีทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นการเพื่อเปลื้องตนให้พ้นจากความทุกข์ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ความต้องการที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาตั้งใจบำเพ็ญบารมีมาถึงสี่อสงไขยกับแสนกัป หวังบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณนั้นอาศัยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมาร ต้องการจะช่วยรื้อสัตว์ค้นสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์คือพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร มีพระนิพพานเป็นที่ไป ยังได้ตั้งใจแนะนำให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสร้างความดีตามที่กล่าวมา และเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุ่นหน้าก็ทำแล้ว ตอนนี้ไปจะนำอจริยาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ในสมัยที่เกิดเสวยพระชาติเป็นพระเตมีมากล่าวโดยย่อพอได้ความ ที่ตามพระบาลีกล่าวในเบื้องต้นว่าสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง ถ้าแปลถือใจความตามภาษาไทยชัดๆก็ถือว่าบุคคลเราเกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้น แต่ในบาลีนี่กล่าวว่าสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นคำว่าสัตว์หมายถึงคนก็ได้สัตว์หมายถึงสัตว์เดรัจฉานด้วย กล่าวว่าสิ่งที่มีชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดเพื่อความตาย แต่การตายในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ได้หมายความสิ้นชาติสิ้นภพ ตายแล้วสูญไม่เป็นอย่างนั้น การตายแล้วมันยังไม่สูญสิ่งที่สูญไปในเฉพาะก็คือสิ่งขันธ์ห้าที่ปรากฏกับตน แล้วกำลังใจของบรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัทหรือว่าคนทั้งหลายในโลกสัตว์ทั้งหลายในโลกก็ดีไม่ได้สิ้นสูญไปด้วย ถ้าเราสร้างความดีความดีสนับสนุนใจความดีจะบันดาลให้ไปเกิดในภพที่มีความดีอย่างความดีชั้นต่ำที่เรียกกันว่ามนุษยธรรม ก็จะบันดาลให้เราไปเกิดเป็นมนุษย์ ที่จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีเทวธรรมคือหิริโอตตัปปะ ก็จะไปเกิดเป็นเทวดา ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้ามีฌานสมาบัติเป็นประจำเวลาจะตายจิตใจทรงอยู่ในฌานเป็นปกติอย่างนี้ก็ไปเกิดเป็นพรหม ถ้าจิตใจของบุคคลใดไม่นิยมในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สนใจกับขันธ์ห้าเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นปัจจัยของความทุกข์ เรามีขันธ์ห้าเพียงใดเราจะมีความสุขไม่ได้เราไม่ต้องการขันธ์ห้าอย่างนี้ก็ไปนิพพาน แต่ถ้ากำลังใจของบุคคลคนใดมีความเลวทรามต่ำช้ามีความวุ่นวายในจิตคิดจึงได้ของอกุศล อย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไปสู่อบายภูมิ คือเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ถ้าเศษกรรมยังมีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าเขาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนก็ยังมีความทุกข์ ถ้ามีโทษปาณาติบาตมากก็จะกลายเป็นคนอายุสั้นพลันตายมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน แต่เศษของกรรมที่เป็นอทินนาทานติดตามตนมาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็ต้องสลายไปพินาศไปด้วยอำนาจไฟไหม้บ้างลมพัดให้พังบ้าง น้ำท่วมบ้างถูกโจรลักโจรขโมยบ้าง ถ้าเศษกรรมในด้านกาเมสุมิจฉาจารยังมีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าในบ้านนั้นมีแต่คนดื้อ หาคนมีเหตุมีผลได้ยากมีแต่ความกลุ้มใจ แค่เศษกรรมมุสาวาทจะมีอยู่แล้วไซก็ปรากฏว่าคนนั้นแม้จะพูดจริงก็ไม่มีใครเขาอยากจะเชื่อฟัง ถ้าเศษอกุศลกรรมมาจากสุราและเมรัยบุคคลประเภทนั้นจะเป็นโรคเส้นประสาทหรือเป็นโรคบ้า นี่รวมความว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะมีมาสำหรับเราก็เพราะว่าเราทำไว้มันเป็นเศษของกรรม นั้นยังมีบุคคลหลายท่านมาบ่นอย่างนั้นบ่นอย่างนี้แต่ความจริงไม่รู้จักตัวเองไม่พยายามฝึกฝน ความรู้ที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในด้านวิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดีในปฏิสัมทาญาณก็ดี อันนี้พระองค์สมเด็จพระจินสีสอนไว้ให้เป็นการทบทวนชีวิตของตนเอง ว่าเราทำความดีเราทำความชั่วอะไรไว้อย่างยถากมุตายาน ยถากมุตายานในองค์สมเด็จพระจิตมารให้ทรงรู้ แนะนำไว้เพื่อให้เรารู้ว่าไอ้กรรมที่มีความชั่วและความดีความกลุ้มใจความสบายใจมีทรัพย์มากมีทรัพย์น้อย มีความปรารถนาสมหวังไม่สมหวังมันเป็นเพราะอะไรเราทำอะไรไว้ที่ไหนเมื่อไหร่มันจึงมาสนองใจเรา อย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนไว้แต่ไม่ทำกัน <coughs> แล้วก็มานั่งบ่น ว่ามันลำบากอย่างนั้นไม่สบายอย่างนี้โทษโน่นโทษนี่แต่ตัวเองนะมันยักจะโทษ ในรายการหนึ่งกำลังใจของเราจะดีหรือเราไม่ดี อย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีสอนไว้ในเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณนี่มีอารมณ์ใจเป็นทิพย์สามารถจะรู้จิตคนอื่นรู้จิตของตนเองได้ ว่าจิตของเราผ่องใสและจิตของเรามันเลวจิตชาวบ้านส่องใสผ่องใสและจิตของชาวบ้านเลว แต่จะรู้จิตของชาวบ้านต้องรู้ใจของตัวก่อนชำระจิตของตัวให้สะอาดก่อน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงสั่งสอนในด้านปุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้จักการระลึกชาติถอยหลังไม่จำกัดชาติ นี่เราก็จะรู้ได้ว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถสอนไว้น่ะมีครบ แต่ว่าพวกเราที่ไม่ทำกันหรือไม่รู้ก็เพราะว่าใช้วาจาแค่เคารพในองค์สมเด็จพระบรมครู แต่ใจจริงไม่ได้ทำจริง เหมือนกับคนที่มีความขยันขยันแต่ปากมือไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรเป็นผล หากว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีความสนใจความรู้ที่ให้ไว้แล้ว การให้ความรู้แบบนี้รู้สึกเป็นการให้อย่างประคับประคองที่สุดซึ่งไม่มีมาในการก่อนที่เขาจะสอนกันแบบนี้ ถ้าทุกคนเป็นคนดีก็ชื่อว่าเป็นของไม่ยากตามที่กล่าวมา เป็นการพิสูจน์ตนเองว่าการเกิดนี่มันเกิดมาแล้วกี่ครั้งเกิดเป็นอะไรมาบ้าง ที่เกิดดีอะไรทำให้ดีเกิดชั่วอะไรทำให้มันชั่ว ตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องราวขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา สมัยเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระเตมีใบมาเล่าสู่กันฟังสัก10 นาที เป็นว่าในชาตินี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาเกิดมาเป็นลูกกษัตริย์ แล้วก็เป็นคนที่น่ารักมีความฉลาดมากเวลานั้นอายุยังน้อยๆก็เรียกว่าพอรู้ภาษาชาวบ้านพูดได้เดินได้รู้อะไรได้ทุกอย่าง วันหนึ่งทรงประทับอยู่บนพระเพลาคือบนตักคำว่าพระเพลานี่แปลว่าตัก บนตักของพระราชบิดา เวลานั้นปรากฏว่าหมาดเขานำนักโทษเข้ามา ให้พระราชบิดาพิจารณาโทษ พระราชบิดาซึ่งเป็นกษัตริย์พิจารณาโทษแล้วว่าการมีความผิดอย่างนี้ต้องมีโทษประหารชีวิต พระองค์จึงได้ทรงประกาศสิทธิ์มีรับสั่งให้ประหารชีวิตตามกฎหมาย แต่ความจริงการสั่งประหารชีวิตนั้นไม่ใช่พระองค์โกรธ แต่ว่ากฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นก็ต้องตรัสไปตามนั้น เมื่อพระองค์ทรงสั่งให้อมาตย์นำนักโทษไปประหารชีวิตตอนนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ซึ่งเป็นพระราชโอรสหรือว่าเป็นลูกชาย นั่งอยู่บนตักของพ่อ ได้ยินเสียงอมาตย์เขากราบทูลโทษให้ทราบ และก็พระราชบิดาก็มีพระกระแสพระรับสั่งตรัสให้ฆ่านักโทษตกต้องตามไปตามกันไหมว่าฆ่าเข้ามาก็ต้องฆ่าตาม ให้ตามกันตายตามกันไป สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอาศัยที่บำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่ต้น เวลานั้นองค์สมเด็จพระทศพลมีบารมีเข้าเป็นปรมัตถบารมี แต่ความจริงกำลังของปรมัตถบารมีสำหรับพระพุทธเจ้าเป็นบารมีที่มีความสูงส่งมาก ย่อมสามารถทรงอภิญญาหกได้ตามอภิญญาห้านะไม่ใช่หกได้แค่ห้าคืออาสวัคยญาณยังไม่มี ทรงอภิญญาห้าได้เต็มที่ตอนนั้นปรากฏยังเป็นเด็กอยู่องค์สมเด็จพระบรมครู ทรงระลึกชาติได้ ว่ายังเป็นเด็กในของเก่าตามมาระลึกชาติได้ เวลาที่พระราชบิดาสั่งประหารชีวิต จิตของพระองค์ก็เห็นภาพเดิม <coughs> ว่าในการก่อนที่พระองค์เป็นกษัตริย์แบบนี้ แล้วก็มีการตัดสินประหารชีวิตแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไปตามกฎหมาย แต่หลังจากนั้นแล้วเมื่อตายไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรต้องไปไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกสิ้นกาลนาน <coughs> แล้วเมื่อพ้นจากนรกมาแล้วองค์สมเด็จพระพิชิตมารอาศัยความดีที่ทำไว้ในตอนต้นคือคนเราเนี่ยเกิดมาชาติหนึ่งมันทำทั้งความดีและความชั่ว ไอ้ความชั่วในตอนนั้นเวลาจะตายใจมันจับอยู่ที่ความชั่วก็พาตัวให้เขาพระองค์ลงไปตกอเวจีมหานรก เพราะอาศัยการตัดสินใจลงโทษบุคคลให้ตายตกไปตามกัน เมื่อพ้นจากนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นคนเพราะอำนาจความดีมาเป็นลูกกษัตริย์ องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภากล่าวว่าคนที่จะเป็นกษัตริย์ได้เพราะอาศัยพรหมจรรย์อย่างอ่อน คนที่จะเป็นเทวดาคำว่าเทวดานี่หมายถึงเทวดากับพรหมว่าเพราะอาศัยพรหมจรรย์อย่างกลาง คนที่จะไปนิพพานได้เพราะอาศัยพรหมจรรย์อย่างสูงสุดที่อย่างเข้มข้น ดังนั้นอาศัยที่องค์สมเด็จพระทศพลเป็นกษัตริย์ ก็มีพรหมจรรย์อย่างอ่อนคือมีศีลบริสุทธิ์มีทานบารมีครบถ้วนมีปัญญาด้วย เมื่อพ้นจากความเป็นสัตว์นรกแล้วก็ช่วยให้เกิดมาเป็นลูกกษัตริย์ เมื่อสมเด็จพระทรงสมบัติที่เห็นภาพเดิม ว่าในการก่อนเราเป็นกษัตริย์อย่างนี้ ตัดสินประหารคนแบบนี้อย่างพระราชบิดาทำ เราต้องไปตกอเวจีมหานรกสิ้นกาลนาน กว่าจะผ่านขึ้นมันได้ก็ยากแสนยาก แต่เวลานี้เรามาเป็นลูกกษัตริย์เพราะอำนาจของความดีในสมัยนั้นเช่นเดียวกัน พ้นจากความชั่วมารับผลของความดี สมเด็จพระจินสียิ่งคิดว่าสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง คนและสัตว์ทั้งโลกเกิดมาเท่าไรมันตายหมดเท่านั้น แล้วตายแล้วมันไม่ได้สูญเวลานี้เราเป็นลูกกษัตริย์ ต่อไปเมื่อพ่อตายและพ่อสละราชสมบัติเราก็ต้องเป็นกษัตริย์แทน ถ้าเราเป็นกษัตริย์แทนประวัติศาสตร์มันก็จะต้องซ้ำรอย ชาติก่อนเราเคยสั่งประหารชีวิตคนชั้นใดชาตินี้ก็ต้องสั่งประหารชีวิตคนชั้นนั้น <coughs> ถ้าเราสั่งประหารชีวิตคนเมื่อไรเมื่อตายไปแล้วกรรมเก่ามันก็จะเข้ามาถึง หรือว่าประวัติศาสตร์เก่านั่นก็คือกลับเป็นสัตว์นรกตามเดิม จึงได้ทรงตัดสินใจว่าถ้าเราจะทำตนเป็นคนดีต่อไปความเป็นกษัตริย์ก็ต้องมีกับเรา ฉะนั้นเวลานั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าความเป็นกษัตริย์จะต้องไม่มีสำหรับเราต่อไป โทษไทยทันใดๆกันเชื่อปาณาติบาตอทินนากาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทการดื่มสุรามีไรจะต้องไม่มีสำหรับเรา เราจะต้องทำใจของตนให้เป็นใจของบุคคลที่ดีคือไม่ปราศจากศีลห้าทรงใช้ศีลห้าคงอยู่ หลังจากการตัดสินใจแบบนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบรมครู เดิมทีเดียวเป็นคนดีไม่ใช่คนใบ้ ก็เลยแกล้งทำตนเป็นคนใบ้เสีย นับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาใครจะพูดใครจะว่ายังไงก็ตามได้ยินทำมันเมื่อไม่ได้ยินพูดได้ก็ทำมันพูดไม่ได้ หลายๆวันเข้าพระราชบิดาก็หนักใจคิดว่าลูกชายของเราคนนี้เป็นคนฉลาด ตอนก่อนก็ดีเวลานี้กลายเป็นคนใบ้เมื่อเป็นคนใบ้แล้วก็เป็นกษัตริย์ไม่ได้ ก็พยายามทุกทางหาการทรมานทุกอย่างตามคำสั่งของบรรดาคณาจารย์ต่างๆก็ขอลัดไป แม้แต่ให้ไปเรียกว่าเอาไปวนบนกองไฟให้ร้อนบ้างทรมานอย่างโน้นทรมานอย่างนี้ให้พูดท่านก็ไม่ยอมพูด ที่ไม่ยอมพูดเพราะว่าเกรงจะเป็นกษัตริย์ เกรงจะต้องทรงสั่งประหารชีวิตคนเกรงว่าจะต้องสั่งจองจำชีวิตคน เกรงที่จะต้องรบกับบรรดาข้าศึกในการวิฆาตเข่นฆ่าสิ่งกันและกันทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ที่พระองค์ผ่านมาแล้วมันนำลงไปในนรกมันเดือดร้อนเห็นนรกตลอดเวลา นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา วิชาความรู้ที่มีอยู่แล้วพยายามปฏิบัติให้ครบถ้วน จะได้ทำตัวให้พ้นจากอบายภูมินิพพานเป็นที่ไป หลังจากนั้นเขาถูกพระองค์ถูกทรมานมาตั้งแต่เด็กถึงความเป็นหนุ่มอายุเกือบ20 ปี เมื่อนั้นว่าเขาต้องการในองค์สมเด็จพระชินสีห์พูดท่านก็ไม่พูด ต่อนนี้ไปทำยังไงเขาก็มาปรึกษากันโหราจารย์ทั้งหลาย เมื่อเวลาพระอาจารย์พระราชาสั่งมาก็บอกว่าพระมา เป็นนวเตมีนี่เดิมเป็นคนดีแต่เวลานี้เป็นกาลกิณีเสียแล้ว ให้นำไปฝังเสียทั้งเป็น ที่ตอนจะฝังนี่เขาตั้งใจจะฝังจริงๆหรือว่าตั้งใจจะบอกว่าจะฝังให้พูดอันนี้บาลีไม่ได้กล่าวไว้ เป็นนั้นว่าพระราชบิดาพระราชมารดาก็มีความรักลูกแต่เขาบอกว่าเป็นกาลกิณีนี่ก็จำเป็นจะต้องทำตอนนี้ไม่ใช่ประสงค์ความประสงค์ของพ่อและแม่ เขาจึงให้นำใส่รถเอาออกทางประตูผี และนำเข้าไปในป่าให้เจ้าหน้าที่ไปหลายคน เมื่อเข้าไปถึงในป่าลึกก็ไม่ที่สมควร เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ไม่ได้สนใจกับรถไม่ได้สนใจกับพระเตมีใบ <coughs> ตอนนี้ใบนะใบแกล้งใบคือใบการเมือง ต่างคนต่างก็ขุดหลุมตั้งใจจะฝังทั้งเป็น สำหรับพระเตมีนั่งอยู่บนรถก็คิดว่าเวลานี้เขาจะฝังเรา เขาคิดว่าเราเป็นคนใบ้ แต่เราก็จะยอมตายไม่ได้มันยังไม่ถึงเวลาจะตายถ้าจะตายก็มันต้องตายเองฝังตายอันนี้ไม่เอา ก็คิดในใจว่ากำลังวังชาของเราสามารถจะต่อสู้กับบรรดาทหารทั้งหลายเหล่านี้ได้หรือไม่ ถ้าเขาจะมาจับเราเราจะหนีเขาจะมัดเราเราจะสะบัดให้หลุดมันจะไปไหวไหม พวกนั้นเผลอๆกำลังขุดหลุมเพลินไปท่านก็ลุกขึ้นมาจากรถที่แรกทำไมลุกไม่นั่งทั้งหมดหมายความไม่พูดด้วยก็ไม่ลุกด้วยทำเป็นคนง่อยด้วยทำเป็นคนใบ้ด้วยทำเป็นคนหนวกด้วย ตอนนี้ก็มาซ้อมร่างกายลุกขึ้นมาจากรถสลัดแข้งสลัดขา เห็นว่ากำลังวังชามันยังดีอยู่มากพระพุทธเจ้าเวลาเขาถึงปรมัตถบารมีกำลังสูง และนึกว่าไอ้รถคันนี้เราจะควงไหวหรือไม่ไหว ด้วยบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็จับงอนรถขึ้นมาควงเล่น เมื่อคองควงของเบาไอ้คันควงรถก็เสียงดังคึบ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  เจ้าทหารทั้งหลายที่กำลังขุดหลุมแปลกใจว่ามันเสียงอะไรกันแน่ ก็ปรากฏก็เหลียวเข้ามาเห็นพระเจ้าเตมีใบกำลังควงรถอย่างชักกลัววางจอบวางเสียมวางทั้งหมดเข้ามากราบกลัวว่าจะหนึ่งท่านจะฆ่า ดีไม่ดีเพราะรถตีเนี่ยตายหมดตะงูตะงาก็ไม่เหลือตายแง่แก่หมดเลยใช่ไหม รวมความว่าท่านก็เลยบอกว่าเธอจะฆ่าฉันทำไมฉันไม่ใช่คนใบ้ แล้วเขาก็เชิญให้กลับพระราชฐานท่านบอกท่านไม่กลับท่านไม่อยากจะปกครองเมือง ไอ้ที่ไม่พูดนั้นไม่ใช่ฉันพูดไม่เป็น ท่านยังเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดในการระลึกชาติได้ของท่านให้ฟัง แล้วก็บอกพวกนั้นว่าจงไปกราบทูลพระราชบิดาและพระราชมารดาว่าฉันนั้นไม่ตาย ฉันไม่กลับไปพระราชฐานว่าต้องการจะบวชเป็นฤาษีท่านอธิษฐานตนเป็นฤาษีตั้งแต่บัดนั้น บรรดาคนพวกนั้นก็เข้าไปเฝ้าพระราชาตอนนั้นพระราชมารดาร้องไห้หนักสงสารลูกคิดถึงลูก ทั้งพ่อทั้งแม่พอได้ยินข่าวว่าลูกไม่ตายก็ยกขบวนไปหาลูก ไปอ้อนวอนขอให้มาปกครองประเทศแต่ว่าสมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงเทศเห็นโทษของความเป็นผู้ครองเรือน ว่ามันไม่ดีเล่าประวัติความมาตั้งแต่ต้นของพระองค์ให้ฟัง ในที่สุดพระราชาก็ดีอมาตย์ข้าราชบริพารก็ดีบวชหมด เมื่อบวชแล้วก็ปรากฏว่าแม่บ้านไม่ได้ไปกับเขาเห็นพ่อบ้านหายไปแม่บ้านของข้าราชการก็ตามไปอีก ท่านก็ทรงเทศเอกพวกนั้นก็บวชอีก ผลที่สุดบรรดากองทัพต่างๆเห็นว่าพระราชาหายไปก็ติดตามไป เป็นจาตุรงคเสนาไปฟังพระธรรมเทศนาทุกคนก็บวชอีก ปรากฏว่าบรรดาประชาชนเมืองนั้นทั้งหมดเห็นพระราชาเข้าป่าทหารเข้าป่าก็สงสัยเขาลือว่าพระเตมีที่ว่าใบไม่ใบพูดได้ แต่พูดไปที่จับใจคนก็เลยไปฟังมั่งฟังเทศจบบวชหมด รวมความว่าเมืองนั้นร้างทั้งเมือง ก็มีพระราชาเมืองใกล้เคียงเห็นว่าเมืองนี้มีความอุดมสมบูรณ์พระเตมีใบก็บวช พระราชาก็บวชทหารก็บวชเห็นว่าการยึดครองเป็นของไม่ยาก ยังได้ยกกำลังมาหวังจะยึดประเทศเขตพระนครเข้าไปดูแล้วมันไม่มีคนสักคน ทรัพย์สินก็มากมายก็ตั้งใจยึดประเทศแล้วก็คิดว่า ถ้าเราจะปล่อยพระเตมีและก็สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ทรงตัวทหารเหล่านี้มีอยู่ การยึดครองประเทศของเราจะมีความไม่มั่นคงถ้าบุคคลพวกนั้นรวบรวมกำลังมาตีเราก็เป็นของลำบาก จึงยกทัพไปหวังจะปราบพระเตมีและพระราชบิดาทหารทั้งหมด ปรากฏว่าพอไปถึงในที่นั้นฟังเทศน์คำว่าเตมีเข้าบวชหมดอีกวางอาวุธทั้งหมด ก็ปรากฏว่าเล่นได้ทั้งสองเมืองไม่มีใครเหลือหลอ รวมความที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้เขาบวชแต่ความจริงไม่ได้ตั้งใจเขาบวช สอนให้เห็นโทษของกามคุณคือการครองเรือนว่ามันมีโทษ ถ้าตายแล้วถ้าความไม่ดีมีกับเราอย่างน้อยที่สุดเราก็ไปอบายภูมินี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง รวมความสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้น และพวกเราก็จะต้องตาย ขอบรรดาท่านทั้งหลายพิจารณาเอาว่าท่านจะตายต่างอย่างพระเตมีชุดหลังหรือจะตายอย่างพระเตมีชุดก่อน พระเตมีชุดก่อนนี้องค์สมเด็จพระชินวรกล่าวว่าเพราะอาศัยการทำบาปอกุศลมีปาณาติบาตเป็นต้น ทำตนให้ลงอเวจีมหานรก แต่ว่าในตอนหลังที่พระองค์ตายแล้วก็ไปเกิดบนชั้นดุสิต เวลานี้ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงสั่งสอนมา บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้าก็รู้จักแล้วทั้งหมดเช่นทานมัยการ บุญสำเร็จในการให้ทานท่านก็รู้ ศีลละไมบุญในการสำเร็จในการรักษาศีลท่านก็รู้ ภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนาก็รู้และส่วนใหญ่ รับคำสอนเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูนั่นก็คือการฝึกมโนมยิทธิ ซึ่งมโนมยิทธินี่มีผลหลายประการนอกจากไปเที่ยวภพต่างๆได้แล้วก็ยังมีทิพจักขุญาณ เห็นผีเห็นเทวดาได้จุตูปปาติญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ เจโตวิริยญาณสามารถจำแนกจิตของเราจิตของอื่นเราเห็นได้ว่าดีหรือชั่ว ปุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติโดยไม่จำกัด อตีตังทญาณรู้เหตุการณ์ในอดีตอนาคตังทญาณรู้เหตุการณ์ในอนาคตปัจจุบันทญาณรู้เหตุการณ์ปัจจุบัน และยถากรรมุตาญาณรู้ผลของความสุขและความทุกข์มาเพราะกรรมอะไร วิชาความรู้ทั้งหลายเหล่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทฝึกทั้งหลายฝึกแล้ว หากว่าทุกท่านมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อย่างน้อยที่สุดก็ทำจิตของตนให้ทรงไว้ซึ่งพระโสดาบันเป็นอย่างต่ำถ้าทรงไว้อย่างนี้ต่อไปเมื่อใกล้จะตายที่จิตของเรามีความดีก็สามารถจะปณิพานได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาแสดงพระธรรมเทศนามาก็สิ้นเวลา30 นาทีพอดีขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงอภิบาลบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจนทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาในมรณานุสติกถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้